วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงงานผลิตนาฬิกา ในพื้นที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอำเภอวังน้อย และสาธารณสุขอำเภอวังน้อย ตรวจเยี่ยมการจัดตรวจคัดกรองเชิงรุก และให้คำแนะนำ เน้นย้ำแนวทางการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค แก่คณะผู้บริหารของทางโรงงานผลิตนาฬิกา เพื่อลดความเสี่ยงและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายในโรงงานผลิตนาฬิกา สำหรับการดำเนินการตรวจค้นหาเชิงรุกในวันนี้ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน แปดร้อยเก้าสิบ คน แบ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยที่ผ่านมาโรงงานผลิตนาฬิกาพบผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว สิบเจ็ด คน ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงเร่งทำการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก เพื่อตัดวงจรการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้การออกตรวจโรงงานผลิตนาฬิกา ก็เป็นไปอย่างราบรื่น ผู้คนในโรงงานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทางจังหวัดก็เร่งเข้าควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างทันท่วงที จึงหวังว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในโรงงานผลิตนาฬิกาจะลดและหมดไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ